หลายฝ่ายหรือสื่อบางสื่อบอกว่าเป็นอารมณ์ค้างที่มายื่นยุบพรรคพลังประชารัฐต้องเรียนว่าหนึ่งไม่ใช่อารมณ์ค้าง
มาใช้อีกก็คือต้องการที่จะให้สื่อให้ความสนใจกับม็อบ เพื่อที่จะปลุกกระแส ขึ้นมาคือสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อให้เกิดการชุมนุมมากๆถ้ารัฐบาลถ้าตำรวจไม่ความสนใจกับม็อบ กระแสเหล่านี้ก็ จะไม่เกิดขึ้นไม่มีประโยชน์ นะครับเห็นไหมฮะมันก็แผ่วลงอัตโนมัติตอนแรกก็ไปสกัดกั้นมีการปะทะกันพอถึงเวลาเฉย นะเฉย เฉยเสร็จก็กุมกำลังไว้เฉยอยู่เฉยถึงเวลากระทำความผิดก็แจ้งข้อกล่าวหาไปตำรวจก็มีการออกมาเตือน ว่าใครกระทำความผิดก็โดนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีคนถามผมว่าเมื่อไหร่ยุทธการไตรรงค์จะใช้สักทีเนี่ยแกนนำก็ออกมาพูด มาโพสต์ข้อความตอนนี้นะทาง กรมราชทัณฑ์ก็ต้องดำเนินการนะแจ้งข้อกล่าวหากระทรวงยุติธรรมต้องแจ้งข้อกล่าวหากับ คงเพิ่มอีกรายนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับก็คงจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องม็อบนะครับวันนี้ก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับมีการไปเขาเรียกว่าเดินทะลุฟ้า แล้วก็ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงฮะก็อ้างว่าอาชีวะ เสื้อแดงก็ลุกคือขึ้นมาแล้วก็ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนกันเห็นไหมนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของงานวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เรื่องนี้เป็นความจงใจอย่างชัดเจนเพราะการแถลงข่าวต้องมีการเตรียมการเตรียมตัวเตรียมข้อมูลมาแถลงข่าว ไม่ใช่การปราศัยหาเสียง ที่ในลักษณะกลอนพาไป ซึ่งพอจะอนุโลมได้ แต่ว่าการแถลงข่าวถือว่าได้เตรียมข้อมูลข้อเท็จจริงจะบอกว่าเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนในข้อเท็จจริงเนี่ย เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะผมต้องเรียนว่าการกระทำดังกล่าวที่ผมยื่นต่อคณะกรรมการ เลือกตั้ง ไม่ได้เหตุผลเพราะ อารมณ์ค้างจากการเลือกตั้งนะครับ หลายฝ่ายหรือสื่อบางสื่อบอกว่าเป็นอารมณ์ค้างที่มายื่นยุบพรรคพลังประชารัฐต้องเรียนว่าหนึ่งไม่ใช่อารมณ์ค้าง แต่ต้องการที่จะทำเรื่องนี้ ให้ปรากฏความเป็นจริงเกิดขึ้น สองเรื่องนี้ผมเคยสัมภาษณ์ ในระหว่าง หาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับ ว่าจะเสนอให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณา และตั้งใจที่จะร้อง ก่อนการเลือกตั้งครับ สามก็ จะยื่นตัวเองจะยื่นผมจะยื่นก่อนนะครับ วันเลือกตั้งก็เกรงว่าจะถูกกล่าวหาว่าผมยื่นเพื่อต้องการทำลายคะแนนเสียงของคู่แข่งเพื่อหวังผลการเมือง ผมเลยไม่ได้ยื่นในระหว่างก่อนการเลือกตั้ง หลังจากเลือกตั้งแล้ว ตอนแรกตั้งใจว่าจะยื่นแต่ก็เกรงว่าจะถูกข้อหาว่าขี้แพ้ชวนตี หรือขัดขวางการรับรองผลการเลือกตั้งของผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ ก็เลยไม่ยื่น แต่ว่าวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยกกต.รับรอง นะครับผู้สมัครไปแล้วอย่างรวดเร็ว ผมจึงใช้สิทธิ์ ในฐานะที่ผมเป็นอดีตสสเขตนี้และก็ถูกพาดพิงให้รับความเสียหาย และพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้รับความเสียหายด้วย ก็จึง ยื่น หลังจากรับรองสสแล้วเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหา ข้อเท็จจริงที่ปรากฏทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ากกต.ชุดนี้ไม่ต้องเสียเวลาในการ สืบสวนสอบสวนนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องใช้เวลามาก กกต.ไปขอเทป จากสื่อมวลชนที่ บันทึกเทปในวันนั้นแล้วก็มาแกะเทป แล้วก็วินิจฉัยได้เลยว่า เข้าข่ายการกระทำผิดข้อกฎหมายหรือไม่จบครับไม่ต้องสืบสวนสอบสวนไม่ต้องหาพยานใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดครับ ผมก็คาดหวังนะครับกับกกต.ชุดนี้ว่าจะทำเรื่องนี้ให้เป็นแบบอย่างให้มันถูกต้องตรงไปตรงมา แม้ว่าสังคมจะคลางแคลงใจกับการทำงานของกกต.ชุดนี้ก็ตาม แต่ว่าส่วนตัว ก็ในเรื่องนี้ก็ยังให้เครดิตยังให้โอกาส นะครับ ที่จะให้กกต.ได้ดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็ว นะครับเพราะจะมีผลถึงใครบ้างก็ต้องดูเพราะว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยหนึ่งชัดเจน นายสายันยุติธรรม ผู้แถลงสองนายนิพันธ์ นะครับสิริธรรองหัวหน้าพรรคสสจังหวัดตรังและสามนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ผู้สมัครรับเลือกตั้งสส เขตสามด้วยยืนอยู่ด้วยครับ
นะก็ปรากฏว่ารุ้งก็ได้เขียนจดหมาย นะครับแถลงการรู้ชะตากรรมในเรือนจำย้ำคนไทยยุดซื้อ สู้ต่อไปสามข้อเรียกร้องจนกว่าจะได้ชัยชนะขอ ขบวนคนเป็นแสนเป็นล้าน เปล่งเสียง นะฮะแสงไล่ มืดมิด ยันไม่ก้มหัวให้อำนาจมืดและศักดินานะลั่นรอวันจะได้ร่วมทำการต่อสู้ Facebook แนวร่วมของ ธรรมศาสตร์และชุมนุม ได้มีการเผยแพร่ แถลงการจากรุ้งนะครับปนัสยานะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และแกนนำราษฎร ถึงเพื่อนพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ซึ่งเขียนไว้เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาและถูก นำเข้าเรือนจำ เนื่องจากไม่ให้เป็นการประกันตัวในมาตราหนึ่งสอง นะครับลุงก็แถลงว่าหากทุกท่านได้รับสาวสารนี้คงรุ้งตัวรุ้งเองคงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วรุ้งและเพื่อนๆอีกหลายคนคงไปอยู่เรือนจำและขบวนการอันแสนจะอยุติธรรมที่ประเทศ ปิดปากผู้เห็นต่าง มีหนำซ้ำเรายังถูกผลักไสให้กลายเป็นศัตรูโดยรัฐคุกคามปราบปรามจับกุมกุมขัง โดยเหตุที่ว่าพวกเราใฝ่ฝันในการ ในสิทธิเสรีภาพและสังคมที่ดีกว่าแม้ตัวรุ้งจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว แต่การต่อสู้ของพวกเรายังคงเดินหน้าต่อไปและก็บลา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 นะครับ ว่าจะทำการเรียกร้องสามข้อพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ในขณะที่ ข้อความที่ฝากมาจากศาลเขาอย่างนั้นนะฮะเฟซบุ๊กของอานนท์นำพาบอกว่าคงไม่ต้องถกเถียงกันแล้วว่ามาตราหนึ่งสองดำรงอยู่หรือควรยกเลิกและไม่มีใบเสร็จใดๆมาแสดงถึงความอยุติธรรมขอไปถึงความยุติธรรมได้ดีกว่า การขังคนในคุกที่ยังไม่มีคำพิพากษา เราต้องหยุดการนำต้นทุนทั้งหมดของสังคมมาจมกับความเลวร้ายแห่งยุคสมัยแบบทุกวันนี้ มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เขาเขียน ใน Facebook นะครับทั้งสองคนอยู่ไหนทั้งสองคนอยู่ในเรือนจำนะครับทั้งสองคนอยู่ในเรือนจำที่ผ่านมาทั้งกรณีของเพนกวินทั้งคดีของอานนท์ นะครับเรือนจำ กรมราชทัณฑ์ได้มีการแจ้งความคดีนะกับแอดมิน นะครับของรุ้งไอ้ขออภัยของอานนท์กับ ทางเพนกวินแต่ของรุ้งเนี่ยยังรุ้งนี่ก็โผล่มาใหม่เพราะเพิ่งได้เข้าไปใหม่ นะครับม็อบก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่กันอีกรอบหนึ่งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฮะฝั่งเพื่อไทย นะก็มีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเสี่ยอ้วนนะก็มีการเคลื่อนไหว บอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นของปวงชนชาวไทยจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาชนจะเป็นผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ในขณะที่ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญก็พิพากษาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับจะกระทำได้ต้องทำประชามติก่อนเมื่อเมื่อ ร่างออกมาเรียบร้อยก็ต้องทำประชามติเช่นกัน ปรากฏว่า กลุ่มม็อบไม่พอใจนะกลุ่มฝั่งเพื่อไทยไม่พอใจนะไอลอไม่พอใจบอกว่าถ้าสมมุติไม่ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีเรื่อง นะครับพี่ศรีสุวรรณจรรยาก็บอกว่าถ้าผ่านวาระสามนะมีการโหวตวาระสามเมื่อไหร่เขาจะไปฟ้องร้องปปชทันที พี่ไพบูลย์นิติตะวันก็บอกว่าทำไม่ได้ทำก็มีความผิดตามกฎหมายเพราะเคยเกิดขึ้นแบบนี้มาแล้วสำหรับสสที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่พี่ สมชายแสวงการสวสมชายแสวงการก็บอกว่าเรื่องนี้ นะครับต้องใช้เงินงบประมาณถึง สี่พัน ล้านในการทำประชามติในแต่ละครั้ง นะครับก็เงินส่วนนี้ก็สามารถไปซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ หลาย หมื่นล้านโดสเลยทีเดียวนะครับเอามาแจกให้คนไทยคำถามคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันประโยชน์เพื่อใคร นะครับสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์ก็คงเห็นว่าสถานการณ์มันหนักขึ้น นะครับถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินมาในรูปแบบไหน นะครับม็อบก็ยังคงไม่หยุด ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นงานยุทธศาสตร์นะครับในแลบงานยุทธวิธีที่เขากำลังเดินอยู่คือมุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นสำคัญหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้เนี่ยม็อบมีไว้เนี่ยมีอยู่สามที่นะหนึ่งทำเนียบเป็นหลักสองสภาสามสถานที่ประชุมจะมีสามจุดนั่นนะที่เดินทำวนไปวนมาก็ไปเนี่ยเต็มที่ก็มีที่ศาล นะก็จะมีสาม สี่ส่วนเนี่ยนะก็จะไปที่ศาล การเดินทัพแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนในสมัยของคนเสื้อแดงในเชิงหลักวิชาการไปดูในเชิงสถิติก็แบบเนี้ยสี่จุดนะครับที่เขาเดินจะกระจงกระจังกระจายดาวกระจายดาวอะไร นะบอกว่าเดินทะลุฟ้านะตอนนี้ก็จะมีอะไรนะพิษบงพิษบูอะไรไปเดินด้วยแล้วก็ไอ้พวกที่เดินเดินเขาที่แล้วเนี่ยไผ่ดาวดงไผ่ดาวดินแต่เดินทะลุทะลุอยู่ในคุกกันหมดละ นะครับไม่รู้ว่าใครจะไปเป็นแกนนำนี่มันจะทะลุไปอยู่ในคุกจริงด้วยนะเดี๋ยวก็คอยดูแล้วกัน นะครับสถานการณ์จนถึงกันนี้เป็นยังไงบ้าง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการก่อกวน เป็นการกวนเกมเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเพื่อไปล้อมทำเนียบรัฐบาล จะสามารถทำทำอะไรรัฐบาลได้ไหมไม่ได้ ทำเป็นการอะไร discredit ไปเรื่อยๆลดความน่าเชื่อถือไปเรื่อยม็อบกำลังจะตายด้วยความจริงม็อบมันก็แผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงเรื่อย นะไปปิดถนนคนก็ไม่ให้ปิดคนก็ไม่สนใจ นะเจ้าที่ก็เฉยๆไปเตรียมกำลังป้องกันไม่ใช้ความรุนแรงไม่ปะทะไม่ขัดขวางไม่สกัดแรงนั่น นะ สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะบอกว่ากลยุทธ์ดาวกระจายตอนนี้เขาก็พยายามกลับมาใช้อีกก็คือต้องการที่จะให้สื่อให้ความสนใจกับม็อบ เพื่อที่จะปลุกกระแส ขึ้นมาคือสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อให้เกิดการชุมนุมมากๆถ้ารัฐบาลถ้าตำรวจไม่ความสนใจกับม็อบ กระแสเหล่านี้ก็ จะไม่เกิดขึ้นไม่มีประโยชน์ นะครับเห็นไหมฮะมันก็แผ่วลงอัตโนมัติตอนแรกก็ไปสกัดกั้นมีการปะทะกันพอถึงเวลาเฉย นะเฉย เฉยเสร็จก็กุมกำลังไว้เฉยอยู่เฉยถึงเวลากระทำความผิดก็แจ้งข้อกล่าวหาไปตำรวจก็มีการออกมาเตือน ว่าใครกระทำความผิดก็โดนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีคนถามผมว่าเมื่อไหร่ยุทธการไตรรงค์จะใช้สักทีเนี่ยแกนนำก็ออกมาพูด มาโพสต์ข้อความตอนนี้นะทาง กรมราชทัณฑ์ก็ต้องดำเนินการนะแจ้งข้อกล่าวหากระทรวงยุติธรรมต้องแจ้งข้อกล่าวหากับ คงเพิ่มอีกรายนะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของรุ้งอะคราวนี้นะมีการออกแถลงการอยู่ในเรือนจำแล้วเขาจะโพสต์ก่อนโพสต์หลังเนี่ย นะก็เป็นเรื่องราว นะที่เขาเรียกว่า <coughs> ทาง กรมราชทัณฑ์ซึ่งในนามของรัฐบาลต้องเป็นผู้ดำเนินการ เกมจะเป็นยังไงในระหว่างนี้เขากำลังเร่งเกมเข้าสู่วันที่หกเมษายน ผมย้ำนะในเชิงการผมย้ำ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 เขาเร่งเกมเข้าสู่วันที่หกเมษายน และสิ่งที่เราเห็นวันนี้ จากม็อบเสื้อส้มแบบม็อบเยาวชนม็อบเยาวชนแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงเรื่อยๆแต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่าเสื้อแดงโผล่ขึ้นมาหลังจากอ้ายแมวและครอบครัวโผล่ขึ้นมาในโซเชียลมีเดีย ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ว่าตัวละครตัวสุดท้ายจะโผล่มา วันนี้คงเห็นตัวละครตัวสุดท้ายและทัพของพวกเขาโผล่มาเรื่อยๆ ทัพของพวกเขานั้นนะฮะโผล่มาถึงที่สุดหรือยังยัง ยังไม่ถึงที่สุด นะครับพอยังไม่ถึงที่สุดสถานการณ์จะเป็นยังไงมันจะงวดและวุ่นวายไปเรื่อยๆ การงวด และวุ่นวายไปเรื่อยๆนั้น นะครับสถานการณ์มันก็จะแย่ลง นะครับ มีคนถามว่ายุทธการไตรรงค์จะจัดการได้หรือเปล่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็คอยดูแล้วกันเราผู้ชม นะครับยังไงก็หนีไม่พ้นเนี่ย จะก่อนวันที่หกเมษาหลังวันที่หกเมษาคือวันจักรีเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องเคลียร์นะจะเคลียร์ก่อนเคลียร์หลังจะจบได้วิธีไหนยังไง ก็ต้องจบด้วยยุทธการไตรรงค์ นะครับมันอยู่ที่ผู้ปฏิบัตินะว่าเขาพร้อมจะปฏิบัติหรือเมื่อไหร่ ตอนนี้รู้ยังรู้แล้ว พร้อมยังพร้อมแล้ว นะม็อบแผ่วลงยังแผ่วแล้ว นะครับจบไหมไม่จบ มันแผ่วลงแต่มันไม่จบ เพราะคนสั่งการอยู่ต่างประเทศไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวเป็นแค่เบี้ยในกระดาษมาก็กินมาก็กินมาก็กินกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปเรื่อย นะครับแต่ยิ่งกินไปแบบนี้เรื่อยมันจะปะทุความแค้นไปนะสุดท้ายมันจะเกิดความวุ่นวายและประกอบกับรัฐบาลก็กำลังแตกกันเองทั้งประชาธิปัตย์ ทั้งพลังประชารัฐทั้งพลังประชารัฐก็แตกกันเองอีกนะมันก็กำลังทำสร้างความขัดแย้งเรื่องของคณะรัฐมนตรีผมเข้าใจนะต้องการอยากจะปรับบางคนเข้ามาเพิ่มเติมแต่มันมันสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย มันกลับจะหนักขึ้นกว่าเดิมในเชิงยุทธศาสตร์การการเมืองการปกครองมันเดินผิด นะก็เลยทำให้สถานการณ์มันมาแบบนี้ ต้นเหตุหลักก็มาจากการปล่อยโอ๊กเนี่ย นะส่วนประการที่สองก็คือการกราบพระบาท ประการที่สามก็คือไปนำแกนนำกปสไปเข้าเรือนจำเนี่ยเป็นหลักสามประการที่ผิดในช่วงระหว่างนี้ พอผิดในช่วงระหว่างนี้สิ่งที่ทำมาก็คือว่ามันเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองให้เกิดแตกกันเองแตกกันเองของฝ่ายเหลืองฝ่ายฟ้ามันแตกกันเองฝั่งรัฐบาลเอาไว้ไงมันแตกกันเอง นะครับตอนนี้เกม ทางการเมืองเขายังคงเดินฝ่ายต่อต้านยังคงเดินหลักการก่อกวนอยู่หลักการก่อกวนแบบนี้ ถ้ารัฐบาลใจร้อนใช้กำลังใช้ความรุนแรงก็จะพลาดนะที่ผ่านมาก็บอกไม่อย่าไปใช้เย็นๆหลักก็คือว่าเวลาคนเวลาสู้กันเนี่ย มันสู้ด้วยปัญญาสู้ปัญญาไม่ได้ก็จะใช้กำลังในการต่อสู้ใจร้อนไปใช้กำลังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายใช้กำลังผลที่ออกมาจะเป็น negative sum game รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาจงรู้ซึ้งคำว่าราชาธิปไตย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย